อุทยานราชภัฏเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในพื้นที่ของกองทัพบกอ้างอิงไม่เคยทิ้งถวยราชชนชาติไทย พระ ลงคนฟองนะครับ นี้ ก็เพราะมีกษัตริย์ตาผู้กล้าหาญ เจ็ดพระองค์เจ็ดแผ่นดินเจ็ดพระราชปณิธาน เสด็จสืบสานสร้างชาติไทยยิ่งหยัดนิรันดร์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระบรมราชานุญาตจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระวริยกษัตริย์แห่งสยาม ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ และพระราชทานนามว่าอุทยานราชภัฏ อุทยานนี้สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อเป็นการเทิดทูน และประกาศเกียรติคุณแด่พระวริยกษัตริย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สอง เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญของกองทัพบก และต้อนรับบุคคลสำคัญจากต่างประเทศอย่างเป็นทางการ สาม เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ของกำลังพลและครอบครัวนักเรียนนักศึกษา รวมทั้งประชาชนทั่วไปครับ อุทยานราชภัฏเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในพื้นที่ของกองทัพบก มีเนื้อที่ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสี่ ไร่ครับ แบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งจะเป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ครับ และส่วนที่สองจะเป็นลานอเนกประสงค์ และส่วนที่สามนะครับจะเป็นภูมิทัศน์โดยรอบครับ พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับเดี๋ยวผมจะไล่จากซ้ายไปขวาครับ องค์ที่หนึ่ง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงสร้างชาติสร้างเมืองเรืองอร่าม สร้างอักษรปรากฏงดงามทั่วเขตคามตถาสาธุการ พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้องอาจเกรียงไกรเกินไขคามกอบกู้ชาติกลับเป็นไทยโดยความการ สร้างตำนานยุทธหัตถีสีชาติไทย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสร้างชาติตามแนวทางอย่างยิ่งใหญ่ เปิดการทูตการค้าพาเข้าไปสร้างหลักชัยเปิดบ้านสานสัมพันธ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้ชาติสร้างพาราประชาสรรค์สถาปนากรุงธนบุรีศรีประจันเป็นขอบขันเมืองหลวงปวงประชา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เก่งองอาจยอดทหารผู้ชาญกล้าสร้างกรุงเทพยิ่งใหญ่ในพาราจิตสถาบริษัทชลธรรม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรู้ทั่วเป็นป่าฉลาดล้ำดาราศาสตร์รู้แจ้งแสดงนำแถลงคำไทยทักประจักษ์จริง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระปิยมหาราชทรงเลิกท่าสร้างสุขคืนทุกสิ่ง สร้างประเทศด้วยเขตค้าบางด้านอ้างอิงไม่เคยทิ้งถวยราชชนชาติไทย พระบรมราชานุสาวรีย์ทั้งเจ็ดพระองค์นะครับ สร้างด้วยจากเนื้อโลหะสำริดนอก มีความสูงเมื่อรวมฐาน สิบสามจุดเก้า เมตร มีความใหญ่ เจ็ดจุดเก้า เท่าของโมกจริง และแต่ละพงนะครับหนัก สี่สิบ ตันครับ หรือ สี่หมื่น โล ผ่านนี้ซ้ายขวานะครับ ชื่อว่าผ่านแว่นฟ้าครับ และเขาด้านหลังของพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ ชื่อว่าเขาใหญ่ครับ ซึ่งมีความสูงจากน้ำทะเลน่าอัศจรรย์ครับ สามร้อยสิบสาม เมตร เมื่อสามนะครับบวกหนึ่งบวกสามเท่ากับเจ็ด เทียบเท่ากับพระบุริยกษัตริย์ทั้งเจ็ดองค์ครับ เดี๋ยวรถจะจอดให้นักท่องเที่ยวนะครับ ลงบริเวณด้านหน้านะครับ ก่อนลงรถโปรดสำรวจทรัพย์สินของตัวเองนะครับให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมมาวางทิ้งไว้นะครับ ด้านในก็มีดอกไม้นะครับไว้สักการะนะครับ มีโต๊ะลงนามนะครับ และมีน้ำผึ้งจำหน่ายนะครับผม เดี๋ยวรถจะจอดรออยู่บริเวณด้านหน้านะครับ จอดสักสองชั่วโมงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครจะกลับก่อนก็มาขึ้นรถได้นะครับ
ก็มีหล่อไม้เนาะ
อืม
บริการล่มและไม้เท้า
อ๋อใช่ใช่ เดินเดินดูเห็น
ตอนนั้นมีแต่นางง่ายอยู่เลย
ตั้ง ครับ ในช่วงเช้ายังไม่มีอะไร
นี่เก้าโมงเลยครับ
ไปเดินได้ได้
ภาพและพระปรีชาสามารถ ทรงนำพาประเทศชาติให้รอดพ้นวิกฤตการณ์และรักษาดินแดนส่วนใหญ่ของชาติเอาไว้ให้ลูกหลานไทยในปัจจุบัน เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทย
เยี่ยมเยี่ยม
พัฒนาความเจริญก้าวหน้า ปฏิรูปด้านการปกครองใหม่ เป็นมณฑลเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติไทย และเป็นศูนย์รวมใจของคนไทย
จะมีบทบูชาทั้งบทบูชารวมและบทบูชาแยกนะคะ ส่วนท่านใดนะคะ อยากจะเดินไปชมทางน้ำใกล้ๆของพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะ สามารถนะคะหยอดตู้บริจาคได้แล้วแต่จิตศรัทธานะคะ ทางอุทยานราชภัฏเราจะนำเงินส่วนนี้นำไปพัฒนาดูแลสถานที่นะคะ ท่านใดที่ร่วมทำบุญครบ ห้าสิบ บาทจะได้
และเขาลูกหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆโรงแรมนะครับ คือเขาตะเกียบครับ และที่ของอุทยานราชภัฏนะครับมีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบสี่ไร่นะครับ และต้นไม้ซ้ายขวานะครับชื่อว่าต้นตาลฟ้านะครับ ต้นตาลฟ้านะครับมีพืชผลเป็นลูกบาศก์นะครับไม่สามารถทานได้นะครับ เป็นหนึ่งสัญลักษณ์อุทยานราชภัฏจะอยู่บริเวณทางเข้านะครับ ที่เป็นพุ่มๆสีทองทองนะครับคล้ายลูกพนมมือครับเรียกว่าปานพุ่มเพชร เราสร้างด้วยเหล็กทั้งหมดเจ็ดเหลี่ยม เจ็ดด้านเจ็ดเส้นนะครับรวมทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดเส้น หมายถึงความรักความสามัคคีความจงรักภักดีของคนไทย ต่อพระบรมราชานุสาวรีย์ทั้งเจ็ดพระองค์ครับ ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ และที่ตั้งอุทยานราชภัฏจะตรงกับตำราพิชัยสงคราม เนื่องจากด้านหน้านะครับฝั่งตรงข้ามเป็นท้องทะเลครับเป็นอ่าวไทย และด้านหลังติดเขาครับ หน่วยงานข้างเคียงนะครับจะเป็นโรงเรียนในสิบทบนะครับ ห้องน้ำห้องสุขาจะอยู่บริเวณอาคารลานจอดรถด้านล่างครับ ไทยเป็นไทยยิ่งใหญ่ได้ในวันนี้ ก็เพราะมีกษัตริย์กล้าหาญ เจ็ดพระองค์เจ็ดแผ่นดินเจ็ดพระราชปณิธาน เสพสื่อสารสร้างชาติไทยยิ่งใหญ่นิรันดร์ ขอขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับถ้าทางอุทยานราชภัฏ หรือผู้บรรยายผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษและขออภัยด้วยครับขอนักท่องเที่ยวทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ คิดสิ่งใดนะครับขอสมปรารถนาครับ
ไอติมสีสวยจังเลย โอ้ยสวย